แพทแจงความสัมพันธ์นายตำรวจและปอ นักแสดงพิธีกรคุณแม่ลูกหนึ่งสุดฮอตอย่างแพทณปภา สร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียว เมื่อช่วงเทศกาลวันลอยกระทงที่ผ่านมาได้โพสต์ภาพเปิดตัวนายตำรวจหนุ่มหล่อที่ชื่อว่านายณภัทร ชัยประภา ซึ่งหลังจากกลายเป็นกระแสข่าวโด่งดังทำให้มีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์ในทำนองที่ว่าฝ่ายชายกำลังตามจีบสาวอีกคนอยู่ งานนี้สาวแพทได้เห็นจึงถึงกับอาการงอนหนักมาก นายตำรวจหนุ่มก็ประกาศตามง้อผ่านสื่อเลยทีเดียว ก็ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายจะยอมใจอ่อนหรือเปล่า ล่าสุดสาวแพทได้เปิดใจผ่านรายการเผ็ดมันบันเทิง จากข่าวที่ว่าผู้ชายคนนี้มีแฟนอยู่แล้ว ก็คือเรื่องที่เปิดแล้วก็ปิด ก็คือเรื่องนี้แหละค่ะ คนต้นเรื่องฟังนะ เรื่องราวก็คือจริงๆ อยากให้ถามเขาเองคือประมาณว่าเหมือนช่วงที่เราคุยกัน แพทก็ไม่รู้ รู้มาจากคอมเมนต์จากเพจดัง ก็ตอบแท็กคนนั้นเลย คือแพทก็คนจริง อย่าเล่นกับแพท ดีแล้วที่ปอเลือกที่จะตัดตัวเอง ตัดช่องน้อย แต่พอตัว คือพอแพทเปิดใน IG Story หลังจากนั้นเพจดังเขาแคปไปลง ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์พยายามจะแฉเขาเรื่องของผู้หญิงคนนี้ ซึ่งแพทก็ถามว่าความจริงมันคืออะไร มันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งแพทก็ไม่รอคำตอบ แพทปิดเลยไม่คุยกับเขาด้วย เหมือนคอมเมนต์ปุ๊บแพทปิดเลย เปิดแล้วปิดเลย ขี้เกียจฟังตัดไปก่อนเลย มันเป็นปัญหาใช่ไหม เป็นปัญหาที่แพทต้องมาเจอใช่ไหม งั้นก็จบ แพทไม่ได้อยู่ในช่วงวันที่จะมารออะไร สรุปว่าคนนั้นคือคนเก่าที่เขาไม่ได้บอกใครว่าเลิกกันแล้ว แล้วมันดันไปมีทริปสุดท้ายกันก่อนที่พัทยาก่อนที่จะมาขอคบกับแพท ซึ่งแพทไม่เคยรู้เรื่องผู้หญิงคนนี้มาก่อนเลย ตลอดเวลาหลายเดือนที่คุยกันไม่เคยรู้เลย มารู้เพราะว่าการลงรูปนี่แหละคือข้อดีเลย แพทเลยคิดว่าถ้าวันนั้นไม่ลงรูป วันนี้แพทก็ไม่มีวันรู้เรื่องนี้ ถามว่าสรุปว่าคุณตำรวจคนนี้เป็นแฟนหรือยัง แพทตอบว่าก็คนนี้ไง ก็เปิดแล้วไง เคลียร์คนอื่นมา เพื่อมาคนนี้ เขามาง้อแล้วก็ดีกันแล้ว ตอนนี้อยู่ในสถานะอะไร ก็เป็นละค่ะ ก็โอเคแล้วค่ะ ตอนนี้มีตำรวจคนเดียวเลยค่ะ ไม่มีใครแล้วค่ะ มีตำรวจคนเดียว ส่วนปออนนบว่าเป็นเรื่องของอนาคตหลังจากที่ก่อนหน้านี้ต่างฝ่ายพูดว่าเป็นสเปคของกันและกัน ยังไงก็ต้องติดตามกันนะคะ กับความรักครั้งใหม่ของสาวแพท เจ้าตัวจะ in love หนักมากขนาดไหน